สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับเครื่องทำน้ำอุ่นประหยัดไฟเบอร์ ห้า สาม ดาว ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆกำลังจะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องใหม่หรือเปล่า หรือกำลังอยากจะเปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่น วันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆดูฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ครับ ซึ่งในปัจจุบันมีดาวเพิ่มมาให้ถึง สาม ดาว ดังนั้นถ้าเครื่องไหนที่มีดาวเพิ่มมา สาม ดาว แสดงว่าประหยัดไฟสูงสุดครับซึ่งก็เหมาะกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน และอนุรักษ์ทรัพยากรครับ ครับเพื่อนๆ และในปัจจุบันเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ถึง สาม ดาว มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมหาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด เครื่องทำน้ำอุ่นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า สาม ดาว ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นไหน ก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบันเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ถึง สาม ดาว มีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับเครื่องทำน้ำอุ่นประหยัดไฟที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ แต่พร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อันดับ สิบ เครื่องทำน้ำอุ่นเมกรุ่นโคโค่ สี่ห้าศูนย์ ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ ครับ เป็นแบรนด์สินค้าชั้นนำจากอิตาลี ดีไซน์เรียบหรูดูดีดูทันสมัย ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน โดดเด่นด้วยระบบ Flow Swim Sensor ช่วยตรวจจับการไหลเวียนของน้ำ พร้อมหม้อต้มที่ทำความร้อนได้เร็ว ปลอดภัยด้วยระบบ อี แอล ซี บี ที่ตัดไฟเมื่อไฟรั่ว ป้องกันฝุ่นและน้ำเข้าเครื่อง ในระดับ ไอ พี ยี่สิบห้า หม้อต้มเป็นแบบทองแดง ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันตัวเครื่อง สอง ปี รับประกันหม้อต้ม ห้า ปีครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันดับ เก้า เครื่องทำน้ำอุ่นไมเดีย รุ่น ดี เอส เค สี่ห้า คิว ขนาด สี่พันห้าร้อยสิบสาม วัตต์ เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าจากแผ่นดินจีน โดดเด่นด้วยหม้อต้มขนาดใหญ่ ใช้วัสดุทนความร้อนสูง ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส ไม่ลามไฟ รักษาความปลอดภัยด้วยระบบ อี แอล เอส ดี ที่ตัดไฟเมื่อไฟรั่ว ป้องกันน้ำและฝุ่นเข้าเครื่องมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบห้า ฟังก์ชันต่างๆใช้งานแสนง่าย ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันอะไหล่ หนึ่ง ปี รับประกันหม้อต้ม ห้า ปีครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับ แปด เครื่องทำน้ำอุ่น Electrolux รุ่น อี ดับเบิลยู อี สาม ห้า หนึ่ง พี เอ็กซ์ ดี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ ครับ เป็นแบรนด์ที่หลายคนไว้ใจ มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ต้นกำเนิดจากประเทศสวีเดน โดยรุ่นนี้มีดีไซน์ที่บางเฉียบทันสมัย มีระบบติดตั้งแบบจุดเดียว มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ อี แอล ซี บี ตัวแท้งผลิตจากไนลอนทนความร้อนสูง โชว์ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะเมื่อติดตั้งสายดิน ป้องกันน้ำและฝุ่นในระดับ ไอ พี ยี่สิบห้า ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันอะไหล่และค่าแรง หนึ่ง ปี รับประกันตัวทำความร้อน ห้า ปี และรับประกันหม้อต้มยาวนานถึง สิบ ปีครับ ใครที่ชอบดีไซน์ขนาดเล็กบางเฉียบเรียบหรูจัดแบรนด์นี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เจ็ด เครื่องทำน้ำอุ่นสตีลเบลเอลตรอน รุ่น ดับเบิลยู เอส ห้าห้า อี สอง ขนาด ห้าพันห้าร้อย วัตต์ เป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศเยอรมนี โดดเด่นด้วยมาตรฐานสากล วัสดุในเกรดพรีเมียม และดีไซน์ที่เรียบหรูที่เป็นเอกลักษณ์ ใช้วัสดุหม้อต้มเป็นทองแดงแข็งแรงทนทาน ตัวเครื่องป้องกันละอองน้ำและฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบห้า ฝักบัวปรับได้ ห้า ระดับ มีระบบตัดไฟรั่วแบบ อี แอล เอส ดี และมาพร้อมกับระบบตัดการทำงานของเครื่องอัตโนมัติ สอง ขั้นตอน เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเกินขีดจำกัด ออกแบบการใช้งานให้ง่ายดายไม่ซับซ้อน ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันยาวนานถึง ห้า ปีอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท อันดับ หก เครื่องทำน้ำอุ่น hitachi รุ่น เอช อี เอส สามแปด จี ขนาด สามพันแปดร้อย วัตต์ เป็นแบรนด์ดังที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานจากประเทศญี่ปุ่น หลายคนไว้วางใจยี่ห้อนี้ โดดเด่นที่การดีไซน์ที่ดูเรียบหรูดูทันสมัย ใช้งานก็แสนง่ายไม่ยุ่งยาก มีระบบตัดไฟอัตโนมัติแบบ อี แอล ซี บี เทอร์โมสตัทแบบรีเซ็ต มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันน้ำ ใช้ฮีตเตอร์แทงแบบไนลอนที่ทนความร้อนสูง และมีระบบนิรภัยถึง สิบ จุด ป้องกันน้ำและฝุ่นในระดับ ไอ พี ยี่สิบห้า ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันยาวนาน หนึ่ง ปีเต็ม ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ ห้า เครื่องทำน้ำอุ่น toshiba รุ่น ดี เอส เค สี่ ห้า อี เอส อี เค ดับเบิลยู ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ แค่ชื่อยี่ห้อก็การันตีคุณภาพได้เลยครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่ยาวนาน มาตรฐานสูงจากประเทศญี่ปุ่น มีระบบป้องกันไฟรั่วแบบ อี แอล ซี บี มาตรฐานสากล พร้อมด้วยระบบตรวจเช็คสายดินอัตโนมัติ เอกสิทธิ์เฉพาะ toshiba มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันน้ำ ใช้งานแสนง่าย ควบคุมอุณหภูมิได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส มีหน้าจอ แอล อี ดี Display อัจฉริยะ บอกระดับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ป้องกันน้ำและฝุ่นในระดับ ไอ พี ยี่สิบห้า ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี และรับประกันชุดทำความร้อน ห้า ปีเต็ม ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สี่ เครื่องทำน้ำอุ่น Panasonic รุ่น ดี เอช สี่ เจ แอล หนึ่ง ที เค ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เก่าแก่และยาวนานจากประเทศญี่ปุ่น คุณภาพได้มาตรฐานสากล สินค้าแข็งแรงทนทาน โดยรุ่นนี้มีดีไซน์ที่สวยงาม สามารถเข้าได้กับห้องน้ำทุกรูปแบบ ป้องกันน้ำและฝุ่นในระดับ ไอ พี ยี่สิบห้า มีระบบนิรภัยถึง เก้า จุด ปลอดภัยด้วยระบบตรวจจับกระแสไฟรั่วแบบ อี แอล บี โดยตัดการทำงานทันทีเมื่อมีกระแสไฟรั่ว ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส อย่างดี ไม่ติดไฟ หม้อทำความร้อนทองแดง ร้อนเร็วทนทานและปลอดภัย แยกปุ่มควบคุมการทำงานด้วยปุ่มระดับน้ำและปุ่มปรับระดับความร้อน ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปี รับประกันหม้อต้มยาวนาน ห้า ปีครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท อันดับ สาม เครื่องทำน้ำอุ่น Haier รุ่น อี ไอ สามห้า เอ หนึ่ง ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ ครับ เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากแผ่นดินจีน ที่มียอดการสั่งซื้อสูงมากในโลกของออนไลน์ ราคาไม่แพงและคุณภาพสูงครับ โดยรุ่นนี้ใช้ระบบความร้อนแบบ Electronica Heating มีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติป้องกันไฟรั่ว และระบบตัดการทำงานอัตโนมัติแบบ สอง ชั้น เมื่ออุณหภูมิน้ำเกินจากที่กำหนด หัวฝักบัวผลิตจากวัสดุผสม silver nano สามารถต้านเชื้อแบคทีเรีย ปรับแรงดันได้ สาม ระดับ ป้องกันน้ำและฝุ่นในระดับ ไอ พี ยี่สิบห้า ตัวเครื่องทำจากวัสดุอย่างดี พลาสติกป้องกันการกัดกร่อน ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันตัวเครื่อง สอง ปี รับประกันหม้อต้มยาวนาน หก ปีครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท อันดับ สอง เครื่องทำน้ำอุ่น Clarte' รุ่น ดับเบิลยู เอช เอ็ม สี่ห้าศูนย์สอง ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์สุดยอดขายดี ราคาประหยัดมากๆ และเป็นแบรนด์ไทยแท้มาตรฐานสูง น่าใช้งาน ดีไซน์สวยงาม ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความปลอดภัย พร้อมด้วยระบบตรวจจับการไหลของน้ำ มาพร้อมด้วยระบบหม้อต้ม แบบไนลอน ทนทานไม่เป็นสนิม ไม่เป็นตะกัน และทนความร้อนสูง ปลอดภัยด้วยระบบป้องกันไฟรั่ว แบบ อี แอล ซี บี ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี หม้อต้ม หนึ่ง ปี และฮีตเตอร์ ห้า ปีครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ เครื่องทำน้ำอุ่น Sharp รุ่น ดับเบิลยู เอช สามสี่ ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ ครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นประหยัดไฟและขายดีที่สุด ใช้งานง่าย มีความปลอดภัยสูง ต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น ดีไซน์สวยงาม เรียบหรู ใช้งานง่าย ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติกที่มีความแข็งแรงทนทานและไม่ติดไฟ ทำงานด้วยระบบ Follow Switch พร้อมระบบนิรภัย อี แอล ซี บี ตัดกระแสไฟภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเมื่อเกิดไฟรั่ว ฝักบัวอาบน้ำปรับได้ สาม รูปแบบช่วยประหยัดน้ำได้สูงสุด ขดลวดทำความร้อนไม่เป็นสนิมและทนทานต่อการกัดกร่อน ประหยัดไฟในระดับเบอร์ ห้า สาม ดาว และรับประกันยาวนาน ห้า ปีครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆใช้เครื่องทำน้ำอุ่นประหยัดไฟแบบผมหรือเปล่าครับ หากเพื่อนๆมีข้อมูลแนะนำหรือข้อมูลอื่นๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด สิบ อันดับเครื่องทำน้ำอุ่นประหยัดไฟเบอร์ ห้า สาม ดาว ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเครื่องทำน้ำอุ่นประหยัดไฟก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย